เนี่ยซ่อมเอียงมันนั่น
โอ้
เติมน้ำยา
เบิ่งใบผอกใบพัด
อันนี้คือเติมน้ำยาโดรน
อุปกรณ์
อุปกรณ์ ตัวนี้นะสิเบิดไวกว่าหมู่มันพัด
ใบละพัน
ใบละพันมัน
น่ะ ให้สอนแหน่เด้อ ก่อนเจ้าสิไปซื้อนี่เจ้าศึกษาโดน โดนบ่
โอ้ย บ่ต้องห่วงหรอกครับ ตัวศึกษาต้องไปอบรมการขับพุ้นอีก
บ่ อันโตที่ใส่อันนั้นบังคับนั่นเขาเอิ้นอีหยัง
รีโมทคอนโทรล
รีโมทคอนโทรล
โอ้ ต้องใส่เรดาร์เขาอีก
เจ้าคนนี้มันสิได้เนาะ เฮามาเองเนาะ มาเฮ็ดโว้ย ข้าวเดียวหมู่
ใส่อันนั้น
ส่ง สนบ่
โอ้ มันหนักแฮงเด้เอื้อย
บ้านเฮามันบ่ทันมี
ซื้อมันซื้อได้อยู่ดอก คือความหมายว่า
แต่ว่ามันต้องมีความรู้เนาะ เทิงซ่อม
คือความหมายว่าเฮาสิเอาคืนน่ะนะ
เวลามันมีปัญหาเฮาเฮ็ดหยังก็สิยากคือกัน เฮาบ่เรียนรู้ คันเฮาเป็นมาก่อน
อิเล็กทรอนิกส์ สิได้ ความหมาย